วิธีใช้เว็บ VDO School นะฮะ เปิดเบราว์เซอร์ Firefox ขึ้นมา Firefox หรืออะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ vdoschool dot com นะฮะ พิมพ์ไปแบบนี้กด Enter เสร็จแล้วเราก็มาที่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะฮะนะอันนี้เราจะใช้เป็นแอดมินไป กรอกไปนะฮะ กรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเราต้องการให้จำข้อมูลนะฮะ เราก็ติ๊ก จำข้อมูลเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบแบบนี้นะฮะ วิธีเข้า เราก็จะได้เข้ามาดูส่วนที่ ลงทะเบียนนะฮะ ที่ล็อกไว้อะสมมุติว่าเราต้องการ ดูเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะฮะ มาที่การตัดต่อวิดีโอนะฮะแบบนี้ปุ๊บเข้ามา ตรงนี้เป็นการตัดต่อด้วย Final Cut Pro X ตรงนี้ตัดต่อด้วย Adobe Premiere สมมุติว่าเราต้องการตัดต่อด้วย Adobe Premiere เราคลิกปั๊บแบบนี้นะฮะ เข้ามา ทีนี้เราก็จะเห็น มันมีกรองตามชื่อเรื่องนะ มี แสดงตรงนี้ถ้าใครห้า สิบหรืออะไรเงี้ย มันจะน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เรามาที่ all ก็ได้เนาะแบบนี้ อ่าพอ all แบบนี้ปั๊บเราอยากจะค้นเรื่องการ Export นะฮะ เราก็มากรองตามชื่อเรื่องเรามาพิมพ์ตรงนี้เลยว่า Export นะฮะ อ่า อย่างนี้เนาะ แล้วกด Enter นะฮะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาให้อย่างเงี้ยง่ายๆ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ค้นตรงนี้นะฮะ เราไม่ค้นตรงนี้ เราค้นได้ที่ไหน เราค้นได้ที่ตรงนี้เนาะ ค้นหานะ ตรงนี้ อ่า สมมุติว่าเราต้องการ เกี่ยวกับพวกทีวี พวก Export ที วี แล้วก็คลิกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กด Enter พอมาถึงตรงนี้ถ้าบอกตรงนี้ไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าทุกคำ ถ้าเป็นบางคำนะฮะ อย่างนี้ก็ได้ หรือทั้งประโยคก็ได้ แต่ส่วนมากทุกคำจะไม่ค่อยเจอบางทีมันไม่ตรงนะฮะ เราอาจจะใช้ว่าบางคำก็ได้ สมมุติว่าเราแบบนี้นะฮะ มันจะขึ้นว่า Export ด้วย ที วี ด้วยนะฮะ แบบนี้มันจะแยกคำให้ ถ้ามีคำว่า ที วี ด้วยก็จะขึ้น คำว่า Export ด้วยก็จะขึ้น หรือพิมพ์คำว่า ที วี แบบนี้ก็จะขึ้นนะฮะ แล้วเราใช้บางคำแล้วกดคำว่าค้นหานะฮะ ก็จะมีแสดงขึ้นมานะ อันนี้ ยี่สิบ นะฮะ ถ้าเราต้องการรู้ทั้งหมดเรากด all อย่างนี้เลยนะฮะ นะเนี่ย อย่างเงี้ย ก็จะขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราต้องการเป็น Final Cut หรือว่าเป็น Premiere เราก็จะพิมพ์คำว่า Premiere แบบนี้นะคะ เพิ่มเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดค้นหาแบบนี้นะ มันก็จะออกมาให้นะฮะนี่ฮะหาเครื่องมือ Premiere ไม่อย่างเงี้ยฮะ เราก็ดูอย่างนี้ หรือวิธีง่ายๆก็ถ้าเราไม่ต้องการค้นหาเราก็เข้าที่หัวข้อ Premiere Tutor อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะ แล้วก็มาแสดงอ้ออย่างนี้แล้วก็ค้นเหมือนเดิมนะฮะ อย่างสมมุติว่าเป็น Final Cut นะฮะ ก็เข้าตรงนี้เนาะ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะกรองตามชื่อเรื่องต้องการเรื่องคล้ายๆอะไรเราก็พิมพ์อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้นะฮะ เยอะมากนะฮะ ไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะเพียบเพียบเลยนะฮะ เยอะมาก สมมุติว่าเราต้องการแล้วมันล็อกแล้วมันเข้าไม่ได้เราก็กรอกนะฮะสมมุติว่าเราต้องการไป Export Premiere นะฮะ Export Premiere ไปที่การ Export ส่งช่องต่างๆนะฮะปุ๊บมาแบบนี้ แล้วเราต้องการที่จะดูวิธีทำนะฮะ เราดูวิธีทำนะฮะ เนี่ยวิธีการ Export เราคลิกตรงนี้เลยปั๊บนี่ฮะ ถ้าเราไม่ได้กรอกชื่อตั้งแต่เข้ามาตรงนี้มันจะถูกล็อกไม่เห็นนะฮะ นี่นะฮะวิธีการ Export ด้วย Premiere นะฮะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกนะฮะ สมมุติว่าเราต้องการดูวิธีการ Export ไปทีวีด้วย Final Cut นะฮะ เราก็คลิกปุ๊บนะฮะ อะไรที่สำหรับผู้ลงทะเบียนเราจะต้องต้องลงชื่อแล้วก็password ก่อนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีวิธีการ Export ต่างๆขึ้นมานะ เราจะได้ดูได้หมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วเรากลับมานะฮะที่ Home นี้นะฮะ ส่วนสำหรับคนที่เรียนคอร์สออนไลน์นะฮะ พวกอย่างนี้นะฮะ คอร์สออนไลน์ต่างๆนะฮะ คอร์สออนไลน์ที่เราขายเป็นบทเรียนนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนเลยนะ จะไม่ใช่เป็นเว็บนะฮะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนเรียงตามลำดับให้เราคลิกเข้าไปนะ อันนี้จะลงทะเบียนเรียนด้วย Facebook นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอสอนจะแยกออกจากบทความนะฮะ บทความก็เหมือนครั้งเมื่อกี้นี้นะฮะ วิธีค้นหาก็ค้นหาด้วยเหมือนกันนะฮะ ค้นหาด้วยวิธีการเดียวกันนะฮะ ก็บทเรียนคอร์ส Motion ออนไลน์เหมือนกันนะฮะ ถ้าอยากจะเรียนพวกนี้นะฮะ เราจะต้องสมัครแต่ละคอร์สนะฮะ จะไม่จะไม่เกี่ยวกับบทความข้างในเนาะ ส่วนมากบทความข้างในจะอยู่ที่การตัดต่อวิดีโอตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นบทความนะฮะ บทความข้างในนะฮะ ก็จะได้ดูหมดเลยนะฮะ จะไม่ได้ดูเฉพาะคอร์สเรียนเท่านั้นเองนะนะฮะ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ อ่านเว็บไซต์ทั้งหมดนะฮะ ในนี้บทความต่างๆทั้งหมดในนี้จะได้อ่านในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ แต่ว่าถ้าเราต้องการสมัครเรียนคอร์สต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะแยกออกไปนะฮะ เป็นคอร์ส Final Cut ออนไลน์ Apple Motion นะฮะ Premiere ออนไลน์ แล้วก็พวกคอร์สกราฟิกออนไลน์ต่างๆนะฮะ คอร์สต่างๆ พวกนี้ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เพราะพวกนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนเลยนะฮะ ไม่ใช่เป็นบทความนะฮะ วิธีการดูคอร์สออนไลน์ สมมุติว่าเราสมัครเรียนคอร์สเรียน Final Cut Pro X สอง ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ เราเข้ามาที่ vdoschool ดอท คอม เสร็จแล้วเราก็เลือกคอร์สออนไลน์ของเรานะฮะ คอร์ส Final Cut ปั๊บ เปิดเข้ามาแบบนี้นะ scroll ลงมาด้านล่างนะฮะ ก็จะเห็น บทที่หนึ่ง การเซตเครื่อง การเตรียมฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็จะเห็นนะ แล้วก็ เราก็เริ่มเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่นะฮะ หนึ่งถึงสิบสี่ บทห้ามข้ามนะฮะ เราก็เรียนมาเรื่อยๆนะฮะ โดยวิธีการก็คือ เรา คลิกเข้าไปที่สารบัญบทเรียนเลยนะฮะ มันจะเข้ามาที่บทเรียนออนไลน์ทันทีเลย หมายความว่าเราจะต้องสมัครนะฮะ Facebook นะ แล้วก็ ลงทะเบียน Facebook ชื่อเราไว้ก่อนนะฮะ อย่างนี้เนาะ ลงทะเบียน Facebook ชื่อเราไว้ก่อน ลงทะเบียนเสร็จแล้วเข้ามาที่ชื่อเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ยุบไว้นะฮะ แล้วก็ เราค่อยมา คลิกที่ VDO School นะฮะ มันจะลิงก์ให้เราทันทีเลยนะ มันจะลิงก์ให้เราเข้าไปบทเรียน แต่ถ้าเรา ไม่ได้เปิด Facebook หรือว่าใช้ Facebook ที่เราสมัครกับทางโรงเรียนไว้ มันจะหาไม่เจอนะฮะ อย่างเงี้ยนะ เนี่ย
เข้ามาเป็นบทเรียนเลยนะครับ
ในแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงชื่อ Facebook ที่สมัครเรียนกับทางโรงเรียนไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็ มาที่เว็บ VDO School แล้วเราก็มาเลือกได้เลยนะ อ่า เราลงทะเบียนคอร์สไหนนะฮะ ทางโรงเรียนก็จะส่งลิงก์คอร์สเรียนตรงนั้นมาให้ ตรงนี้หน้านี้จะเป็นสารบัญนะฮะ ถ้าจำไม่ได้เข้ามาที่ vdoschool ดอท คอม เสร็จแล้วก็มาเลือกคอร์สที่เราลงเรียนนะ Apple Motion อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็เหมือนกันนะ เข้ามาสมมติว่าเราอยากดูเรื่องการทำป้ายชื่อพิธีกรทำ lower third แล้วคลิกแบบนี้นะ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาทันทีเลยนะ อันนี้ก็คือเราจะต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ นะฮะ ไอ ดี นะฮะ ข้างล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับผู้ที่อยากจะอ่านบทความนะฮะ แล้วก็ผู้ที่อยากจะลงสมัครคอร์สออนไลน์ต่างๆ รับประกันคุณภาพนะที่นี่ VDO School แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ